สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมจะมาแจกลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่า SCP Nine Tailed Fox นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชั่นตัวเก่า สำหรับที่ใครอยากจะ sample warm มือไปก่อนก่อนที่ตัวเต็มใน Steam นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จะมา ลองมาเล่นในเวอร์ชันนี้ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ง่ายมากเลย ปุ่มเขียวจอขวาล่างนะครับ แต่นี้ผมดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นว่าบันทึก ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลด กดคลิกเข้าไปเลยครับ อ่า เราก็จะได้ไฟล์ zip มา เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะได้ไฟล์ zip มา SCP Containment Breach หนึ่งจุดสองจุดสาม ทำการแตกนอกเลยครับ กดคลิกขวา บางทีก็ว่าแยกไฟล์ที่นี่ ป๊าบ ทำให้ดูสดๆร้อนๆ รอให้มันเต็ม เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถเข้าเล่น SCP Nine Tailed Fox Mod ได้แบบสบายๆ คลิกเข้าเล่นเกมตรงนี้ครับ ดับเบิลเลยครับผม กดคลิกเมาส์ ดับเบิล ดับเบิล โอเค เราก็สามารถปรับขนาดหน้าจอได้ คุณจะเอาแบบจอเต็ม แบบ full ก็ได้นะครับ ตามที่คุณสะดวกเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเด Chaos Insurgency องค์กรคู่อริของ SCP องค์กรนี้นะครับเคยเป็นหนึ่งเดียวกับ SCP มาก่อน แต่ว่าแยกตัวออกมา ได้เห็นการกระทำขององค์กร SCP แบบว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่เอาคนมาทดลอง จับสิ่งเหนือธรรมชาติมากักกันเอาไว้ ถึงแม้องค์กรนี้จะเล็กกว่า SCP แต่ก็สามารถโจมตีสถาบันของ SCP ได้แบบหลายแห่งเลยทีเดียว SCP เองก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับ ส่ง Nine Tailed Fox เข้าไป แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย Chaos Insurgency เก่งกว่านะครับเนื้อเรื่องหลักของ SCP เนี่ยที่มันไฟตกใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกเขาที่ไปตัดพลังงานขององค์กรนะครับ และเหล่า SCP เนี่ยก็หลุดออกมาทำร้ายคนในองค์กร พอตอนจบทางออก A พวกเขาปรากฏตัวออกมา และได้ให้การช่วยเหลือคลาส D ส่วนเรื่องการแต่งกายจะเหมือนฮังใน Resident Evil สอง เหมือนมากครับ มีหน้ากากกลมๆ มีฟิลเตอร์ ชุดสีดำอย่างนี้ครับเหมือนมาก และมันจะชัดเจนมากกว่านี้อีกในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ใน Steam ยังมีคนเถียงผมอยู่นะเมื่อ สี่ ปีมาแล้วนะครับ พี่มันคนละเรื่องกันเลย <laughs> ผมบอกว่าการแต่งกายเนี่ยมันเหมือนกันนะครับผมเป๊ะๆเลยฮะมันไม่ใช่แล้ว ก็คิดดูก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะชัดเจนมากกว่านี้อีก ถ้าตัวเกมมันปล่อยมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน ก่อนเข้าเมนูนะครับจะมี intro ให้เราดู ได้เวลาปฏิบัติการ let's go หูแทบหนวก เสียงโคตรดัง นี่ครับ SCP Nine Tailed Fox นะครับผมก็จะมีส่วนของการตั้งค่าเรื่องของความสว่างนะอันเนี้ย ประมาณนี้ก็พอ เอฟ พี เอฟ ประมาณสักนี้ดี อันนี้เป็นเสียงซาว ประมาณนี้ก็พอ อันนี้เป็นเมาส์ครับ ติ๊ก เอฟ พี เอฟ Next Game ใส่ชื่อผมไป ปกป้องลุยครับผม Start up yeah ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เล่นๆไปสักพักแม่งหลุดนะครับ โคตรหัวร้อนเลย รู้สึกว่าผมเล่นไปเมื่อสามปีที่แล้ว หลุดบ่อยมาก เฮ้ย what's up ในตัวเรามีคีย์การ์ดเลเวลห้า แล้วก็ gas mask หนึ่งถอดครับ มืด อ่า นี่เรานั่ง Black Hawk มากันสาม
Alpha, C H six, we are near Gate eight.
คน สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบแปดนาที เราอยู่นอกสถานีองค์กร SCP
Accepted.
และที่สำคัญนะครับ ตาเหลือกเลยครับผม และล่าสุดในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ลบตาเหลือกไปแล้วให้มันเป็นแบบหน้ากากดำๆ ตาเหลือกมากเลยฮะ ทำดีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม ยืดขาอย่างนี้ครับ มีเก้าองเก้าอี้ คิดว่าในอนาคต SCP ต้องไปได้ไกลมากกว่านี้ เผลอๆอาจจะสมจริงมากกว่านี้อีก แจ๋วแจ๋ว
It will take some time. We are now landing.
โอเค เตรียมการลงจอด เมียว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 
Alright, this is your stop, guys. C H six to Alpha, Squad three landed at Gate eight. I'm now returning to station A four.
ถึงเวลาลุยกันแล้ว เช็คอาวุธให้พร้อม
Course to station A four.
นี่ครับ นี่เรานั่ง Black Hawk มา เฮ้ย what's up dude เพื่อนๆ แล้วเขาก็จะบินไปแล้วนะครับ ว้าวตุ้ยนุ่งตุ้ยนุ่งตุ้ยนุ่งนุ่งว้าวจุดดีเพื่อน thank you ที่มาส่ง อาวุธของเรานะครับ มีอยู่สามประเภท ก็คือ เอส เอ็ม จี พี เก้าสิบ แล้วก็ปืนพกนะครับผม sidearm และนี่ครับผม ชแลงชแลงกอร์ดอนฟรีแมนใน Half-Life ยังตามมา คือองค์กรพี่รวยไม่ใช่เหรอครับ รวยขนาดที่ว่าซื้อประตูแบบหลายบานมากๆ แทนที่จะใช้มีดเนาะมีดทหารอันนี้ก็บินไปละ แล้วก็หายว้าไปกับตา เฮ้ยใช้ได้นะ ภาพเพิ่มสวยครับผมไปลุย ไปเลยครับพี่ องค์กรนี้นะครับรู้สึกว่าจะให้พวกทหารเนี่ย ใช้ปืน พี เก้าสิบ ส่วนใหญ่กระสุนปืนมันลูกดก ทั้งห้าสิบนัด แต่มันเหมาะกับในสถานการณ์ด้วยนะครับที่แคบๆ เอส เอ็ม จี นี่เหมาะมาก ถ้าเป็นพวก Assault Rifle อย่าง เอ็ม สิบหก มันต้องเป็นแบบในป่าเนาะอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะเหมาะกับงาน แต่นี่ถือว่าใช้ได้ ขอวิ่งแซงเลยกัน Let's go วิ่งเหนื่อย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  อาจจะสัมภาระเราเยอะ เอ้าตามมาสิครับพี่โอ้โหสานำ ต้องรอด้วยเหรอ ไปชิว เราเป็นหัวหน้านายนะ อ๋อเรื่องชุดกงชุดเกาะใช้ได้เลยครับ เออโอ้โห เสียงซาวโคตรคลาสสิกเลย กอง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  ภารกิจของเราคือมาช่วยเหลือบุคลากร จากนั้นนะฮะก็จับตัว SCP หนึ่งเจ็ดสาม ในระหว่างทางถ้าเจอคลาส D ก็ยิงทิ้งซะ นี่ห้อง มีเสียงคอปเตอร์ด้วยนะครับ โอเคกระโดดไปครับผมอะจูเจ๋ง ก็จะประมาณนี้ครับผม เรามากันสามคน บ่งบอกว่าเก่งมากๆถ้าจะให้ดีต้องมาสัก สองสาม โหลถึงจะโอเคครับแต่นี่แม่งมาสามคนนะถือว่าไม่ธรรมดา ยิงได้ครับผม เฮ้ยผมชอบมากเลยคุณดูนิ้วซะก่อน เวลาเข้าไกลปืนนะครับ สมจริงมากว้ากด reload ครับผม loading เจโดโคตรเจ๋ง ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยใครที่สนใจนะฮะก็ลองมาดาวน์โหลดใต้คลิปได้นะครับ โอเคงั้นขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน